เปิดรับสมัครพนักงานนะฮะประจำสถานีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ผู้หญิงเพิ่ม สิบ อัตรา ส่วนผู้ชายเพิ่มอีก สิบ อัตรานะครับ รายได้อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบแปด บาทถึง ห้าร้อยแปดสิบเก้า บาทต่อวันนะฮะ มีเบี้ยขยันให้ สองพันหนึ่งร้อย บาทต่อเดือนเลยนะครับ ถ้าไม่ขาดลาและมาสาย ใครที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดเนี่ยก็สามารถเบิกค่าเดินทางคืนได้นะฮะ สูงสุด หนึ่งพันสองร้อย บาทเลยนะครับ ก็ลักษณะงานนะครับก็คอยดูแลรักษาความปลอดภัยนะครับ ในจุดที่ได้รับมอบหมายนะครับ ตามสถานีรถไฟฟ้าก็จะมีหลายสถานีนะครับ ก็จะมีช่วงบางซื่อถึงท่าพระ แล้วก็ช่วงหัวลำโพงถึงบางแคนะฮะ ก็ทางบริษัทนะครับมีบ้านพักให้ฟรีถึง สี่ เดือน ในห้องจะมีเบาะนอน มีหมอน มีพัดลมให้ นะฮะ แล้วก็ตั๋วที่เบิกได้ก็จะเป็นตั๋วรถทัวร์ แล้วก็ตั๋วรถไฟนะฮะ สามารถเบิกคืนได้นะฮะ ใครที่มีทุนมาไม่เยอะนะครับ ก็สามารถเบิก มีเงินให้เบิกล่วงหน้างวดละ หนึ่งพัน บาททั้งหมด สี่ งวดนะครับ และถ้าทำงานครบ หก เดือนเนี่ยก็จะได้รับเงินค่าชุดคืน นะฮะ ก็ ขั้นตอนนะครับก็จะมีการเปิดรับสมัครใน วันจันทร์ที่ เดี๋ยวนะ วันนี้วันที่ หก เจ็ด แปด เก้า วันจันทร์ที่ เก้า มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ สมัครสัมภาษณ์นะครับก่อน สิบ นาฬิกานะฮะ สัมภาษณ์เสร็จก็ตรวจประวัติแล้วก็พิมพ์ลายนิ้วมือ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะอบรมต่ออีก สี่ วันนะครับ ในช่วงที่อบรมนะครับก็จะมีอาหารเช้าและกลางวันให้รับประทานนะฮะ แล้วก็จะมีเบี้ยเลี้ยงฝึกอบรมให้วันละ หนึ่งร้อยแปดสิบหก บาทนะครับ อบรมเสร็จทางบริษัทจะจ่ายเบี้ยเลี้ยงฝึกอบรมให้เป็นเงินสดนะครับ ทั้งหมด เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ บาทนะฮะ อบรมเสร็จก็สามารถลงหน่วยงานได้เลย นะฮะ ก็ตอนนี้รับผู้หญิงเพิ่มแค่ สิบ อัตรานะครับ คาดว่าน่าจะเต็มภายในสัปดาห์หน้านะฮะ ส่วนผู้ชายก็คาดว่าจะ รับต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผู้ชายเนี่ยก็จะรับจำนวนมากนะฮะ ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาผมได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะฮะ ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ให้แอดเป็น ไอ ดี นะครับ เนื่องจากถ้าแอดเป็นเบอร์เนี่ยมันจะไม่ขึ้นนะฮะ ต้องแอดเป็นช่อง ไอ ดี เท่านั้นนะฮะ ส่วนรายละเอียดสวัสดิการต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมส่งให้เพิ่มเติม ช่องทาง นะฮะ การติดต่อของผมนะครับ เดี๋ยวสามารถแอดเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ ก็ ถ้าใครยังไม่สนใจหน่วยงานนี้นะครับ ก็จะมีหน่วยงานอื่นๆ เช่น ตามห้าง ตามโรงแรม คอนโด อาคารสำนักงานนะฮะ ออฟฟิศ โรงกลั่นน้ำมัน โรงไฟฟ้า ตามท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ท่าอากาศยานดอนเมือง หรือจะเป็นตามหมู่บ้านก็มี ตามสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลือง